สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด แบบไหนก็ติดตั้งวงกบประตูนะคะเนาะ ส่วนคุณพ่อกับเพื่อนบ้านเพิ่นก็น่าจะฉาบ ตั้งวงกบประตูก่อน พุดลือเปรียโน มันพุดลือโน โอ้ สิเอ มักขี่จักรยานเนาะนี่
จักรยานอยู่ไหนบ่มุ้ย ฮะ จักรยานอยู่ไหน จักรยานน้อยมานำ ยานน้อยนี่ นี่ ขี่ยานไงนี่ นี่ ขี่ได้อยู่บ่
แล่นนำเอา
นี่ คันนี่
เอื้อยขี่เจ้าของกันแล่นนำแหละ
พาอุ้มไปเอาจักรยาน อยู่ในห้องเป็นสองคนเคลียร์กันอยู่ กับน้องดาว
มีดละเหียอีหลีบ่เห็นอีหลี
ครับ
โอ้
ใส่แค่น้ำข้าง
ซื้อมา350พอได้นั่นน่ะ
ว่าผมยาวแล้วเฮีย
เมื่อนั้นก็เสียม มันตกจังได้เฮาคือบ่เห็นเฮาขี่รถนั่งอยู่ข้างหลังอยู่
ดำดำ มาสะปูนซอยเขา โอ้ยเสีย เสียมุนหมดแล้วมือ ลงลงลง โอ้ ไปไปไป ไปไป
มาผู้ใดล่ะ
มาก็ไป
ไปเอาหน่อไม้อยู่ไสอีก
ต้องเอาหรอกลูก
ไปเอาหน่อไม้ที่ไหนคะ ของคนอื่นหรือเปล่าเขาจับนะ
ไม่ใช่ผมเข้าโรงพยาบาลเหมือนเลย
ผู้ใด
นี่ มันมีเสียงห้องกากาก รถมาตอนดึก
ตานะบอก
ไอ้ผู้อัน
ผู้ที่ลุกมาได้นะบอก
ครับ
บอก โบนะในเดี๋ยวเรานอนอยู่น่ะ
งานบ่
เออ
รถมาหับไปโรงพยาบาล
บ่แม่นตาบอก ฮันเดเรานอนอยู่น่ะ
ดำดำดำเออ
เออจัดการเขาเลยนะคะ เรานอนอยู่ค่ะ บ่เห็นแต่ตา
พาอุ่นไปเอารถ รถอุ่นอยู่ไหนลูก อยู่บ้านบ่ มันขี่ได้ไหม บ่ เนาะ ว่าขี่ได้ก็ได้อยู่ถือโทรศัพท์
ซ่อนเลยวะ ซ่อนเลยวะ ฮะ ซ่อนผ้าเนี่ย ได้อยู่
เพิ่นประกล้าศซ่อนและเอื่อยสิ่งเนาะ เอื่อยขับไว เพิ่นย่าน เพิ่นประกล้าขึ้น รถนะ รถนะ มอเตอร์ไซค์มาเร็วนะน่ะ
อุ้มให้ผมซ่อมให้ตั้งแต่ถึงจักรยาน คันน้อยเพิ่นปกติ
โมจินะ
ครับ เป็นมาคันน้อย
แต่อ้วนไม่เชื่อมแล้วเหรอ ฮะ เชื่อมอีกไหม เอามาเราจะเอาไปเก็บให้
โอเคทุกท่าน เรียบร้อย วงกบประตู เหลือเหล็กพาดด้านบน ประตูใหญ่เบ้อเร่อร่าเลย ก็ ขนาดมาตรฐานแล้วทุกท่าน 80 ประตู 80 แต่ว่าประตูห้องน้ำส่วนใหญ่ 70 นะ
กำลัง
ส่วนใหญ่ประตูห้องน้ำจะเป็น 70 นะทุกท่าน แต่นี่ผมเผื่อไว้คนตัวอ้วนเข้านะ โอ้ คุณพ่อเพิ่งกระฉาบแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
จ้า นี่ก็สวัสดีค่ะ